สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ เดี๋ยวมาดูเคสอันนี้มาจากกำแพงเพชรนะ อาการสตาร์ทติด ยากแล้วก็มีเสียงเคกนะอ่ะ โอ้ มีเสียงเคกลั่นเลยเบิ้ล ดังข้างในนะ เดี๋ยวต้องยกเครื่องลงมาผ่าดูนะว่าเป็นอะไรนะสำหรับคันนี้ โอเค อ่าเดี๋ยวกำลัง จะยกลงมาผ่าดูนะ อ่าหลังจากชำแหละมาดูนะมาดูความเสียหายนะมาดู ปั๊มน้ำรั่วนะหนึ่งอะ ปั๊มน้ำหนึ่งตัว อ่า หัวเผาขาดไปแล้วครับ สองหัวนะเอาไม่ออกนะไม่ถอด เดี๋ยวมันจะขาด แล้วก็วาล์วฝาโกง ฝาโกงนะ สูบสอง น้ำมันลงไปเลย ฝาต้องเอาไปปาดฝาแล้วเจียบาเจียวาล์วใหม่มาดูลูกสูบนะ ลูกสูบมา สูบสองนะ ขึ้นมานี่ เห็นให้เห็นหัวด้วย หัว หัวละลายไปได้เห็นไหมแหว่งไปเลย แหวนหักหาย แหวนหัก ที่จะตาติดยากๆคือแหวนหักนะกำลังอัดลอดช่อง น้ำมันเครื่องก็เหนียวมากเลยชาร์ป ชาร์ปเป็นรอยนะเปลี่ยนชาร์ปด้วย โอเค ปอกเป็นรอยสูบสองก็คือเดี๋ยวจะตีปอกสูบหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนลูกลูกสูบลูกลูกลูกสูบลูกหนึ่งนะ ฝาเอาไปทำตามนี้ อ่านี่เครื่องก็เอามาเรียบร้อยนะก็จะมีปาดฝานะใส่หน้าฝาแล้วก็บดวาล์วใหม่หมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ตีปอกหนึ่งหลุม สูบสองนะ อ่าสูบสองสูบเดียวนอกนั้นก็ขัดขัดเอา โอเค อ่าอันนี้ประกอบเสร็จแล้วนะหน้าตาก็จะประมาณนี้เดี๋ยวก็เตรียมตัวจะยกขึ้นใส่นะ หลังจากวางเครื่องเข้าไปแล้วนะมาเดี๋ยวมาติดเครื่องฟังดูนะ อ่าเครื่องเดินนิ่งนะติดง่าย ดูน้ำนะครับ อ่าน้ำนิ่งๆเลย โอเคนะ ก็จะมีเสียงดังไดชาร์จนะลูกปืนไดชาร์จแตก ถ้ายินลูกปืนไดชาร์จนะ เดี๋ยวถอดไปทำใหม่ให้ดูเครื่องก่อนโดยรวม เปลี่ยนเครื่องรันดูก่อนนะ เนื่องจากเราไปทดสอบแล้วนะคันนี้ที่เปลี่ยนเครื่องนะ หัวฉีดมีปัญหานะเคกนะวิ่งแล้วเคกก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดซ่อมมาต่อนะ อ่านี่ชุดซ่อมตัวหัวฉีดนะสูบสองกับสูบสาม อันนี้ใบเก่านะใบที่ถอดออกมาเนี่ยเป็นรอยนะ อ่าเดี๋ยวถอดตัวนี้มาดูอันนี้ของใหม่ แท้ๆนะดูดูตรงกลางเป็นดอกดอกจิก อ่าตามนี้ นะความแตกต่าง นี่อันนั้นมันใหม่นะก็จะเปลี่ยน ปลั๊กหัวฉีดหมดเลยนะดูแต่ละหัวนะอันนี้ก็ต่อไว้แบบนี้ อ่าตามนี้นะ เปลี่ยนสีหัวเลย ยับ อ่านี่เดี๋ยวหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยนะ มาลองวิ่งดูนะครับ อ่าเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดสองหัวนะ ตามนี้เลยอัตราการเร่งได้ไม่มีเสียงฮะ เสียงเคกมีนิดๆนะไม่ถึงกับเยอะนะนิดเดียว อ่า อ่าวิ่งได้เป็นร้อยนะครับ หลังจากวิ่งทดสอบมาแล้วนะรวมๆหกสิบกิโลเจ็ดสิบโลนะฮะมาติดเครื่องนะดูนะดูน้ำก่อน โอเคเครื่องติดง่ายนะครับ น้ำนิ่งๆเลย อ่า ไทยนะครับไม่มี โอเค เดี๋ยวเรา มาลงทะเบียนหัวฉีดกันนะ โอเคไป โอเค นี่ลงทะเบียนหัวฉีดทีละหัวนะไล่เทส รีดอากาศออกจากต้นนะหัวฉีดให้น้ำมันเดินเสถียรเข้ากับกล่อง อี ซี ยู นะ อ่าต้นที่สองนะ จะทำอย่างนี้เรื่อยๆไปต่อไปประมาณสี่ต้นนะสี่สี่สี่ครั้งนั่นเอง อ่าต้นที่สาม ต้นที่สามนะเรียบร้อย ฟังเสียงเครื่อง อ่านิ่งแล้ว ต้นที่สี่ ฟังเสียงเครื่องดีๆนะ อ่าเสียงเขกก็จะหายไปเดินนิ่งกว่าเดิมนะ เรียบร้อยอ่าสำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ลูกค้า แจ้งรถมีเครื่องมีการมีเสียงดังนะฮะแล้วก็สตาร์ทติดยากนะ อ่าเบื้องต้นนะฮะ ทำตีปอกนะฮะ สูบสอง แล้วก็ เจียบาเจียวาล์วปาดฝานะฮะบดวาล์วใหม่ อ่าอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยจบสวยๆนะฮะ เครื่องติดง่ายนะครับ โอเค แล้วก็มีเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดนะสูบสองกับสูบสามนะอันนั้นนอกนั้นของเดิมนะสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ